อุ้ยพัดลม โอ้ข้าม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 แม่งเลย เนื้อเรื่องแม่งยาวอ่ะ กกกกกก Father you're in thank มึงควรอยู่ที่นี่ กูไม่ดู อ้าวนอนกันหมดแล้วเหรอ เย็ดแม่งแหวน <laughs> ตื่นมาทำไรล่ะ แอบดูหนังเอ็กอ่ะ กูไม่ดูไอ้สัตว์ข้าม คนจะรีบเล่นนะ คุณยังมึงมีอิสระเลยเหรอวะ แม่งแอบตีหลีกันนี่หว่าไอ้เหี้ย เนี่ยตีสี่มาตีหลีกันเลยไหม ได้ยินเสียงนาฬิกาป่ะ
ไม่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 
เปิดเสียงแม่งดังๆเลยเอาหลอนๆเนี่ย เสียงแม่งโมเอะมาก ไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วก็ระลึกชาติต่อนะตอนนี้ <laughs> เสียงนาฬิกาหลอนมาก
ตัวเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
The Mad Father สักอย่างเนี่ย
ไอ้ตุงตุงตุงตุ้งอะนะ
อืม เล่นเคลียร์ไปรอบแล้ว เดี๋ยวเล่นอีกรอบ
ทำไมอีกรอบเล่นเล่นอีกรอบคือโคตรง่ายจริงมาล่ะ
จริง ก็เล่นแบบว่า แล้วก็เดี๋ยวอัดไปลงด้วยไง
ตุ้งตุงตุ้งตุ้ง
มา โห เล่นนานอ่ะ หลังๆยากมากอะเผาไม่ใช่แค่เดินเดินหลบผีหลบผีนะแม่ง มีภารกิจให้ไรทำเยอะเลยอะอ๋อ นี่มึงต้องนอนก่อนใช่ไหมเออ กูลืม
โอเคอ่ะบอย
ฮะ
นี่เขาไม่อยู่นะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้เขาไม่อยู่นะ
ไปไหนวะ
ไปกินน้ำตก
ฮะ อะไรนะ ไปตกน้ำตกอะ
ใช่
Good night โอเค นอนไป แล้วมึงจะบอกกูทำไมมึงจะไปกินเนี่ย พูดแล้วกูไปได้กินไปไปได้กินกับมึงนี่กูก็จะไม่บ้านะ มาพูดให้อยากกินเนี่ย
ไปกิน
นานา father while you are
ไปไปกิน น้ำแร่ไปน้ำแร่
writing give me อ่า <laughs> โหเล่นเนี่ยโคตรได้ได้อรรถรสเลยอะกูให้แบบเพื่อแผ่เสียงให้คนอื่นด้วย
ใครใครเสียงเสียงเขาเข้าใหม่ปะ
โอเค เข้าหมดอะเข้าคลิปด้วยเนี่ย
เสียงเขาอะนะ
เออ
แล้วเสียงเสียงสไปเดอร์แมนเข้าไหม
ไม่ไม่เข้ามั้งไม่เข้าเสียงดังไม่พอไง
ใส่หูฟังอยู่
ลำโพงแบบว่าเออไม่พอนะเบสเบิร์ด
ให้กูไปไหนวะ
ล้างอะไรปะตุ้งปิ้งปึ้งอ๋อโอ้ยรู้เสียงในกาแม่งดิอุ้ยเฮียใครร้องไอ้สัสเออตายห่าอุ้ยเฮียเห็นปะเสียงแม่งอย่างโมเอะอะอุ้ยสัสเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวิ่งไอ้สัตว์วิ่งเออ What are you นี่นะไปกับฉันไหม โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอไอจุดสี่เจ็ดอ่ะ
ไอหัวเหม่งมาเว้ย สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
กูไม่คุยกับมึงไอ้เหี้ยไป ไม่ไม่ มาได้เวลาเผชิญโชคแล้ว
ไปเชิญพวกรถรถเบนซ์รถบัสจักรยานมอไซค์
โอ้แม่งระลึกชาติอีกแล้ว
เป็นโชครถเบนซ์รถบัส จักรยาน
แค่ระลึกละระลึกชาติเสร็จแล้วอืม แล้วอีกาก็บินมาให้ save นะแล้วก็ save เลยนะ ไม่ save เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้
อืม
อุ้ย กรีดหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
ลูกกูอยู่ไหน
มึงจะกรีดหาพ่อมึงเหรอกูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย เล่นกี่ทีกูว่าตกใจ
อืม
โอเคไปต่อ
เดี๋ยวลูกมันมามาม่า
มามา
มาม่าขอมาม่าแดงหน่อย
<coughs> อันล็อกอืม ฮะ
ฮะ
โอเค save ไม่ save เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้ อุ้ยเหี้ยหนังสือตกตกใจหมดเลย อะไรวะ ก็อ๋อ อุ้ยมาม้ามาแล้ว อุ้ยสัตว์ได้ตกใจหมดเลย Father จับเด็กฉีดยาไว้เฮีย
อืม
ขึ้นเตียง
โคตรเหี้ยเลยอะ
ตอนหลังแม่งโคตรเฮียแม่งไล่โอ้โหไอ้เฮีย มันให้หนีพ่อมันด้วยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ
โอ้พ่อจะฆ่ามันเหรอ
เออพ่อมันถือไอ้เลื่อยมาไล่ฆ่าไอ้เฮียกูวิ่งหนีตายตั้งหลายรอบไอ้สัตว์ไฟจะผ่าน
อืม
มามา กูไปแล้วมึงนอนไปเถอะ ปะเผชิญโชคต่อ
รถรถเบนซ์รถบัสจักรยานมอไซค์
กูเกลียดไอ้ตรงห้องน้ำนี่ว่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่งชอบตกใจตลอดเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยห้องตาย เดี๋ยวแม่งเดินตามไอ้เหี้ยห้องตาย นะไอ้เหี้ยเดินไปมีเออเออเดินไอ้สัส โอเค save save อุ้ยเหี้ย โอ้ไอสัตว์เวแล้ว กูต้องมากดแซดอีก เอ้ยเหี้ย หลุดดิ อ่า เห็นแล้วกู โหยเหี้ยเกือบตายเนี่ย save เลยล่ะ เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้
เวลาตายมันเป็นไงวะ
แล้วก็ มันก็เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเห็นยังไง อ่ะแล้วกูลืมเก็บของข้างล่างเวรแล้ว เฮ้ยแม่งไล่กูไอ้เหี้ยเฮ้ย no ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ อ่า อุ้ยสัตว์หมา ดูเสียงแม่งแดกดิ
อืม หนูไม่ใช่เสียงกิน
เดี๋ยวตอนหลังมันได้ฆ่าหมาด้วยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออหมาแม่งแดกกุญแจไปเฮีย
อ๋อ
แล้วกูก็ฆ่าไปเรียบร้อยฝ่าจะฆ่าได้ยากลำบากมากเลยนะ
อืม
เสียงแม่งโมเอะว่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เย้ เฮ้ย no โอเคต้องไปแก้รหัสตู้ตู้เซฟ รหัสอะไรวะ เจ็ดสี่แปดสองดิใช่ป่ะเออ เย้ถูกด้วย ได้ออยมา
ฮะฮะ
แต่ฮ่าฮานะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเกิดอารมณ์กันเฮ้ย
จุย
อือ
แค่เสียงในเกมไหนอย่าอย่าใจเย็น
ใจเย็นเย็น อ๋อมันมันต้องมาเป็นตัวเป็นตนใช่ปะ
ดูลูกแม่ดีกว่า
ระลึกชาติอีกอะ
เฮ้ยอะไรวะ
โหแม่มันโหดชิบหาย
เดี๋ยวตอนหลังรู้ป่ะไอ ไอที่มันให้เก็บอะที่เป็นแสงแสงอะเอาไปทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไร
เอาไปฆ่าแม่มัน
โอ้โห
แม่งเป็นพลังที่อะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรวะ
ให้ ให้เก็บยี่สิบเอ็ดอันน่ะ เฮ้ยกูเฉลยแล้วแม่งก็รู้กันหมดดิไม่ได้ไม่ได้ เออมึงระลึกชาติเสร็จสักที ไปเออปิดตู้ปิดตู้เออ เดี๋ยวไปเอา snowball กัน snowball มาฆ่าเถอะ เจ้ามีประโยชน์กับข้าตอนนี้แหละ น่าระลึกชาติอีก
แล้วไอ้ลิงอ่ะไอ้ลิงอะ
Snowball Snowball มันกระต่ายไม่ใช่เหรอมึงมาลงมาลิง
ไม่ตอนนี้มันปล่อยลิงอ่ะ
<laughs> มันกระต่ายเว้ยมึงอย่าพูดให้มัน เสียหมด
เออ
เสียงแม่งหลอนมาก เซฟ อืม แล้วก็ อย่าพึ่งไอ้สัตว์ เออแดกไปแดกไป แดกไปนะแดกไปอย่ายุ่งกับกู อ่าโอเคอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไอ้อาร์มเกิดอารมณ์ว่ะ
ทุย
โอเคใช้ก็ตาย ฟึบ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  เก็บออยมา
รอเบเกอร์วะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย อุ้ย
แค่นี้โอ้โห
ใครแม่งอยู่ข้างหลังวะ ชอบภาพตอนจบมากเลยวะแม่งสวยมาก
โหลดมาเล่นดีกว่า
อุ้ยเหี้ยผีเอ้ย อุ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ย อ่า ตัดกล้องก่อน ต้องไปเอาไฟแช็กก่อนเลย โอเค ไปต่อ เฮ้ยอยา อุ้ยแล้วก็ผสมออยกับไฟแช็กซะ
โอ้ออยผสมได้เลยเหรอ
เออ
โอ้ยเราเบเกอร์ผสมได้โอ้โห
เผาแม่งไอ้สัตว์ โยนน้ำมันไป โยนออยไป
โยนโยนเราเบเกอร์ไป
โหดูเสียงแม่งร้อง No กูเกลียดตอนนี้สุดเลย โอเค save โอเค มาถึงตรงนี้ก็เริ่มยากแล้วสัตว์
อุ๊ยมันมีตู้วาร์ปด้วยเหรอ
ฮะอะไรนะ
มันมีตู้วาร์ปด้วย black hole อะ
ที่ warp อะไรนะ
black hole black hole
มีดิ
เออ วาร์ปไปหาแม่มันใช่ไหม
เออมันเป็นคล้ายๆมิติอะไรสักอย่างอ่ะมันสร้างขึ้นมา
อืม
แม่งต้องผ่านห้องนี้ไปก่อนอีกแล้วโอ้โหแม่งระลึกชาติโคตรนาน เจอไอ้นั่นอะมาเรียมาเรีย
อืม
กิ๊กกิ๊กพ่อมัน เจอไอ้เหม่งนี่อีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่ไอ้เหม่งมันดีนะเว้ยมันช่วยเอาหลายรอบเลย
อืม
มีตอนเราสลบทีนึงมั้ง Key room key โอเคไปต่อ พ่ออุ้ยเฮียเจอแม่มาแล้ว No มามิเป็นไร ไอ้แม่งอีกแล้ว กูไม่อ่าน กูไม่ฟัง กูไม่รู้เรื่องกับมึง กูจะไป โอเค แล้วตรงนี้ก็ต้อง โอเค มานี่มา ต้องพาตัวมาหาหัว เฮ้ย ต้อง